เรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะคะดิฉันทิพาปวีณาเสถียรผู้แทนราษฎรจังหวัดลำปางเขต1พรรคก้าวไกลค่ะดิฉันขอหารือกับท่านประธานในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องตั๋วเครื่องบินของจังหวัด ลำปางราคาสูงนะคะที่ผ่านมาจังหวัดลำปางมีสายการบินที่เปิดให้บริการอยู่2สายการบินก็คือบางกอกแอร์เวย์และนกแอร์นะคะแต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทางสายการบินนกแอร์ได้ยกเลิกใช้เครื่องบิน Q400 เปลี่ยนไปใช้เครื่องบิน Boeing 737-800 แทนนะคะซึ่งเป็นเครื่องบินที่จุผู้โดยสารได้มากกว่าแต่เป็นที่น่าเสียดายที่สนามบินลำปางไม่สามารถรองรับอากาศยานขนาด180ที่นั่งได้ตามมาตรฐานขององค์กรการบินพลเรือนระหว่างประเทศหรือ ICAO นะคะ ทำให้ปัจจุบันนี้เหลือเพียงสายการบินเดียวก็คือบางกอกแอร์เวย์ที่ยังให้บริการเพียงสายการบินเดียวเท่านั้น โดยราคาเดินทางไปกลับประมาณ 6,000 บาทถึง 8,000 บาทแล้วค่ะท่านประธานเสียงสะท้อนจากคนลำปางบอกว่านี่ขนาดว่าเป็นสายการบิน low cost นะคะราคาแพงขนาดนี้คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ แนวทางที่จะลดราคาค่าโดยสารได้ก็คือการขยายสนามบินลำปางปัจจุบันนะคะได้ดำเนินการขยายกว้างแล้วจากเดิม30 เมตรเป็น45 เมตรแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะรับอากาศยานขนาดใหญ่อย่าง Boeing 737 ได้ ต้องรอเฟส 2 ให้เสร็จก่อนโดยจะเริ่มสร้างอีก2 ปีข้างหน้าจึงอยากจะให้มีการสร้างเฟส 2 เสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ และช่วย ให้ท่านประธานเนี่ยค่ะ สะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยดูเรื่องราคาตั๋วโดยสารด้วยค่ะว่าขอให้ค่าโดยสารลดลงในช่วงที่ระหว่างก่อสร้างเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางด้วยค่ะ อีกเรื่องที่ดิฉันจะหารือกับท่านประธานเกี่ยวกับปัญหาทางข้ามในจังหวัดลำปางนะคะ จากวิดีโอข้างบนนะคะ เป็นวิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นข้างหน้าโรงเรียนเทศบาล3มีรถจักรยานยนต์ขับขี่มาแต่มองไม่เห็นเด็กนะคะ นักเรียนวิ่งข้ามถนนเคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่มองเห็นก่อนถึงหยุดรถได้ทัน เหตุการณ์นี้ทำให้คนลำปางประสบเหตุมากขึ้นเหตุเพราะว่าทางม้าลายไม่ชัดเจนนะคะจึงอยากให้ท่านประธานเนี่ย ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำทางม้าลายให้กับคนลำปางเนี่ยชัดเจนขึ้นมีป้ายบอกการจราจรมีการบอกว่าระยะทางข้างหน้านี้กี่เมตรจะมีทางม้าลายเพื่อที่ให้รถหยุดให้กับคนข้ามเพราะว่ามักจะ ไม่หยุดกันนะคะและในลำปางเนี่ยมีสถานศึกษามากถึง92แห่งโรงพยาบาล4แห่งและในตลาดมีชุมชนหลากหลายเยอะแยะคนก็สัญจรไปมามากหนาแน่นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากค่ะขอให้ท่านประธานนะคะประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่มทางม้าลายแล้วก็ทำสีให้ชัดเจนเพิ่มจุดที่ทำให้มีไฟสัญญาณจราจรชัดเจนด้วยขอบคุณมากค่ะท่านประธาน